โอ้ยที่เราจะมาแนะนำไก่เสี่ยงตาแตกเนาะครับเนาะ อย่างแรกครับ ปีก อย่างไหนอย่างหนึ่งมันคือกันเนาะครับ ถ้าปีกแดงตรงแดงเบิดแนวเนี่ยครับ ถ้ามีขาวข้างหนึ่งแต้มข้างหนึ่งข้างหนึ่งบ่ขาว มีสิทธิ์ตาแตกครับ สองเดือยนะครับ ถ้าเดือยดำข้างหนึ่งขาวแบบนี้ครับข้างหนึ่งมีสิทธิ์ตาแตกครับ ถ้าเบิ่งไก่เสี่ยงตาแตกครับสามนะครับ เล็บครับ เล็บตรงขาวเบิดแนวนี่เลยครับ ขาวถ้าดำก็ต้องดำตัวนี้ดำก็ต้องดำเล็บดำครับ ถ้าดำข้างหนึ่งขาวข้างหนึ่งเสี่ยงตาแตกครับ ลักษณะถ้าขาลัดที่มึงเก็บขาครับ ขาลัดข้างหนึ่งบ่ลัดข้างหนึ่งเสี่ยงตาแตกคือกันครับ พี่น้องลักษณะไก่เสี่ยงตาแตก อย่างใดอย่างหนึ่งต้องคือกันนะครับถ้าบ่กันมีเสี่ยงตาแตก คลิปนี้มีอย่างไรนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ